ถ้าสมมติเป็นใครอ่ะ เป็นใครอ่ะ เหมือนแบบกับดิวอ่ะ ออกมาพูดเลย ออกมาแฉดิวได้เลย ใช่ ออกมาพูด ออกมาแฉดิวได้เลย จริง ออกมาพูดได้เลย เพราะว่าทุกคลิปที่ดิวทำสิ่งดีๆ ช่วยเหลือคนอ่ะ ดิวไม่เคยเอาคืนจากใคร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ดิว ดิวมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับดิวนะ ดิวมั่นใจ แต่ต้องเป็นคนที่อยู่ในคลิปนะ ที่ออกมาพูดอ่ะ หรือแบบคนที่ดิวเคยช่วยเหลือออกมาพูดได้เลย แต่อันเนี้ยคือแบบดิวมั่นใจว่ามันไม่ใช่ดิวแต่เป้าอ่ะเขาอาจจะมองว่าแบบ เออพี่ดิวแบบทำความดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแบบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม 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 โอ้ยเอาแค่ว่าทุกคน ถ้าพี่ทำคอนเทนต์ที่แบบว่าไปรังแกคนที่ไม่มีอ่ะ พี่ไม่ทำซะดีกว่า นั่งอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า ถูกไหมแฟนคลับ ถ้าเราไปหาทำคอนเทนต์ที่ไปรังแกคนที่ไม่มี ดิวไม่ได้คิดว่าเป็นคอนเทนต์ ดิวคิดว่าเป็นสิ่งดีๆที่ดิวได้ทำให้กับใครสักคนหนึ่ง อืม ไม่หรอก พี่ว่ามันเอา มันเอายอดวิว สุดท้ายแล้วสำหรับพี่พี่เฉยๆ พี่ดูเฉยๆ มันเอายอดวิว เหมือนโดน เราก็โดนมาเยอะเนาะ เราก็เลย อยากพูดอะไรพูดอะไร อยากพูดอะไรพูดอะไร เชื่อเถอะ คนอายุสามสิบอะทุกวันนี้แบมือขอเงินแม้แต่ญาติพี่น้องยังยังไม่มีให้ ต่อให้เขารวยแค่ไหนเขาก็ไม่ให้คุณ จริงๆนะเดี๋ยวพูดเลย บางคนญาติพี่น้องบางคนรวยมาก บางคนมีมาก เขาก็ไม่ยื่นให้คุณ สลึงเดียวบางทีเขาไม่ให้คุณ เพราะเขาก็มีลูกมีเต้ามีครอบครัว จริงๆ สิ่งที่ดิวเจอมา บางทีดิวโดนเปรียบเทียบเสมอว่า เฮ้ยคุณดิวรวยแล้ว แต่ทำไมญาติพี่น้องยังไม่มียังจน ดิวก็มีครอบครัว ดิวมีพ่อมีแม่ มีมีคนที่ดิวต้องเลี้ยงดูอยู่ตลอดชั่วชีวิต ดิวไม่สามารถไปแบบสร้างบ้านสร้างบ้านหลังนี้ห้าล้านสิบล้านให้ญาติพี่น้องทุกๆคนได้ ดิวไม่สามารถทำได้ เพราะการไปทำสิ่งนั้นมันเหมือนการไป ไม่ใช่การไปอวยเขานะแฟนคลับ มันเหมือนการไปเอาอกเอาใจ แล้วก็ไปทำให้เขานิสัยเสีย การที่คุณจะไปสร้างบ้านให้ญาติสีพี่น้องอะไรต่างๆนานาถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ถ้าหากวันหนึ่งเงินมันมาทำลายคุณล่ะ คุณจะเจ็บไหม เชื่อไหมล่ะถ้าวันหนึ่งเงิน มันเป็นตัวแปรแล้วมาทำลายเราเราเจ็บนะสู้สู้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เทศกาลงานบุญอ่ะไปซื้อข้าวซื้ออะไรกินอ่ะอันนี้ให้ได้สองสามพันสี่ห้าพันอ่ะให้กันได้น่ารักน่ารักเป็นแบบนี้คือก็อยากจะบอกแบบทุกๆคนแหละให้ให้ไม่ใช่แค่มีสติหรอกแฟนคลับบางคนแบบมาด่าดิวว่าทำไมต้องสร้างบ้านให้ป้าไข่หลายหลังคือดิวอ่ะมีป้ามีแม่ใช่ไหมครับแล้วมันเป็นสองช้อยสุดท้ายหากวันหนึ่งป้าเสียแม่เสียหรือดิวอาจจะจากไปก่อนดิวก็คิดว่าดิวโอเคแล้วกับชีวิต
พ่อวันนี้พ่อไปตัดผมที่ไหนมา
ฮะ อ๋อวันนี้
เกาหลีมาก
วันนี้อัปเดตล่าสุดนะครับยี่สิบเอ็ดสิงหาไปตัดผมจะไปกินหมูกระทะด้วย
กินหมูกระทะ
ใช่
อ๋อที่โพสต์ชวนแฟนคลับไว้ใช่ไหม
ไม่ทรงอ่าให้ทรงผมเป็นไงทุกคนตัดผมใหม่
เกาหลีมาก
ใช่ล้างสิ่งไม่ดีอัปมงคลออก
พ่อคลิปไอ้เนี่ยที่พ่อไปช่วยคนที่กลางไฟแดงอ่ะเบย์อยากรู้ว่าทำไมพ่อถึงลงไปอ่ะ
ทุกคนใครตามมาจากคลิปนี้นี่คนดูสามล้านห้าแล้วว่า
เยอะมาก
หูคนคอมเมนต์เจ็ดพัน
โอ้โห
ทุกคนดูคลิปน้ำใจกลางไฟแดงพี่ดิวแล้วรู้สึกยังไงอันเนี้ยบอกตรงๆนะวันนั้นไปติดไฟแดงแล้วทีเนี้ยเลขาน้องนีน่าเขาก็ถ่ายคลิปไว้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาพี่ดิวเห็นใครที่น่าสงสารนะพี่ดิวต้องทำแน่นอน เชื่อไหมคลิปเนี้ยจะไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเก้ๆกังๆจะทำดีไม่ทำดีเพราะว่ามันเป็นแบบ
กลัวไม่ทัน
ไฟมันจะเขียวแล้วแล้วเราก็กลัวแบบ
อ่า
ลงไปแล้วแบบว่า รถวิ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจแบบถามทีนี้เขาพูดภาษาไทยไม่ได้
อืม
มิงกะลาบา เป็นชาวเมียนมาคนขับอ่ะเป็นคนไทยเพราะว่าคนขับน่าจะเป็นเจ้านาย
ค่ะ
เชื่อไหมทุกคนน้องคนนี้น่ารักมากเขาไหว้น่ารักมาก
อืม
แล้วเชื่อไหมว่าพี่เดียวเอาเงินลงไปอ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นแบงค์ร้อยให้คนละสองร้อย สองร้อย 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 แต่เจตนาคนไม่ได้ดูที่เงินหรอก
ค่ะ
คนดูที่แบบพี่ดิวคือมันเป็นเป็นเวลาที่แบบรถติดอ่ะติดไฟแดงอ่ะ
ใช่
แล้วเชื่อไหมว่าแฟนคลับพม่ามาขอบคุณเยอะมากแฟนคลับเมียนมาแบบ
อ่า
thank you so much อะไรเงี้ย Thailand อะไรเงี้ย thank อะไรเงี้ยคือแบบเยอะมาก ก็ใครที่แบบติดตามคลิปนี้นะครับหรือติดตามพี่ดิวนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ไปดู The Take Hormone Thailand นะครับ ไข่ไม่แคร์ดิวแคร์ ดิวแคร์ต้องไปดูพี่เพชรปากปลาร้าฝากถึงพี่เพชรด้วยนะดิวแคร์บ้าบอคอแตกอะไรที่หันหลังไม่ใช่อะไรนะ กำลังดูอยู่ว่ายางรัดผมอันไหนสวย
<laughs>
เนี่ย จะมา
โดนดัก
แฟนคลับชาวอุบลวันนี้พี่ดิวอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับทุกคนเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพ่อเดินไปหาเขาก็ได้เขาน่าจะออกจากร้านไม่ได้
ซี เยอะมาก มา
<laughs>
โอเค ได้ได้
นี่นะ
ขอบคุณครับชาวบุญน่ารัก ขอบคุณครับถ่ายไหม ถ่ายไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเที่ยวครับ ไอ้นิ้ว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  เปิด อ่ามันมีแบงค์อะไรในกำลังใจอ่ะ นิดหน่อย จ๋า ครับ มาจากไหน ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ โตโต้ สิงโตอ่ะให้กำลังใจสิงโตสิงโตโตขึ้นอยากเป็นอะไร โตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไรครับ อ่ะให้สิงโตเลือกนะ สิงโตแบงค์ไหน สิงโตแบงค์ไหน ขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับอ่ะให้สองแบงค์เลย ขอบคุณครับ เรียนหนังสือเก่งๆนะเก็บไว้ดีๆ สิงโต
เข้ากระเป๋าแล้ว
เออเข้าเป๋านะ ซูมไปซูมไป
แกงนี้รอตั้งแต่ก่อนเรากินข้าว
เหมือน feel แบบพบปะประชาชนน่ะตอนเนี้ย เจ้าของร้านไม่ว่างเหรอ เจ้าของร้านไม่ว่างเหรอ เอามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ โอเค ขอบคุณครับมา มา <laughs> อ่า โอเค ครับมา
เอาลงอีกนิดนึงก็ได้นิดอ่ะเอาช่วงเออเออใช่ช่วง
โอเค อ่ามา
โอเค
อานิวมา อันนี้ถ่ายไหมคะ อ่ะถ่ายแล้วอ่ะแบ่งแบ่งกันนิดเล็กน้อยๆนะกำลังใจจากพี่ดิว นิดๆหน่อยๆ สู้ๆนะ วันนี้ได้ติปยัง ยังเลยอ่ะกำลังใจ กำลังใจ ครบยัง ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน อ่ะค่าถ่ายรูปครับ มา ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอ่ะ ถ่ายรูปก่อน อันนี้ค่าถ่ายรูปกับพี่ดิวนะ
คือจ้างถ่ายรูปแล้ว
ใช่ค่าถ่ายรูป ไหน ออกมาออกมาออกมาได้ยัง ชื่ออะไร น้องดาว
สักสองช็อตก็ได้
เจอพี่ดิวเป็นไงทุกคน ขอเสียงตบมือหน่อย ถ่ายรูปได้นะ สู้ๆนะคะ เร็ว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  เร็ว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  อ่ะถ่ายรูปก่อน ขอบคุณค่ะ เจอกันนะ เคาน์เตอร์อยู่เคาน์เตอร์โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย